สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Earth Revival นั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมมือถือเอาชีวิตรอดสร้างบ้านครับของสามารถเล่นกับเพื่อนได้เอาชีวิตรอดจากพวกเอเลี่ยนบุกโลกอะไรทำนองนี้นั่นเองนะครับนะตอนนี้ตัวเกมก็มีอยู่สองเซิร์ฟเวอร์นะครับก็คือมีญี่ปุ่นแล้วก็ในส่วนของไต้หวันนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศในเกมนะครับแล้วก็เดี๋ยวสอนวิธีการดาวน์โหลดตัวเกมด้วยนะว่ามีวิธีการยังไงนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวทีนี้มาแนะนำวิธีการดาวน์โหลดตัวเกมการการเข้าระบบเกมนู่นนี่นั่นนะครับบอกเลยว่าขั้นตอนค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงนะครับในสำหรับการเข้าเล่นตรงนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับใครไม่รีบแนะนำให้รอนะครับตอนนี้ตัวเกมมันเปิดแค่สองเซิร์ฟเวอร์เนาะก็ญี่ปุ่นกับไต้หวันนั่นเองนะครับวิธีการเดี๋ยวเรามาดูเลยให้เราเปิดที่ Play Store ก่อนเลยนะครับแล้วก็พิมพ์ในส่วนของตัวนี้นะครับผม อาร์ อี ดี แล้วก็ Fin Finger นะครับเราใช้แอปตัวนี้เนาะตัวนี้นะครับแล้วก็ทำการติดตั้งให้เรียบร้อย หลังจากติดตั้งเรียบร้อยแล้วกด Open Open แล้วกดยอมรับนะครับ ตรงนี้เราจะใช้ล็อกอินแบบไหนก็ได้นะครับแต่ด้านขวาบนนะครับตรงนี้ต้องเป็นเอเชียเท่านั้นนะครับแล้วก็กดล็อกอินให้เรียบร้อยเลยเมื่อล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการต่อไปเลยนะครับวิธีการเนาะเดี๋ยวเราจะมาเลือกในส่วนของตัวเครื่องตัวนี้กันนะครับมันจะมี trial ให้เราได้ทดลองอยู่นะครับผมสำหรับ ตัวทดลองเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องก็ไปกดรับตัวทดลองก่อน นี่ครับกดรับ free trial นะครับอันบนนะ กดรับเรียบร้อยนะครับทีนี้เราจะสามารถเลือก free trial ได้แล้วนะครับทีนี้มันจะมีเครื่องที่สามารถ free trial ได้อยู่นะครับผมแนะนำให้เลือก เค สิบ ก็ได้นะแล้วก็เลือกเป็นไต้หวันนะครับแล้วก็กดปุ่มล่างนะครับ ปุ่มสีฟ้านะครับ free trial แล้วก็กด confirm แล้วก็ตรงนี้มันจะมีรหัสไปที่อีเมลของแต่ละท่านด้วยนะครับเป็นการยืนยันอีเมลนะครับเราก็ต้องเอาโค้ดในอีเมลเรามาใส่ด้วยนะครับสำหรับใครที่โค้ดไม่เด้งนะครับอย่าลืมกดปุ่มไอ้ตรงนี้นะครับด้านขวาล่างที่มีตัวเลขวิ่งนับถอยหลังอยู่เห็นไหมครับเป็นวินะให้กดส่งไปด้วยนะครับแล้วก็มันจะมีตัวรหัสดิจิตอลหกหลักนะครับเอามากรอกให้เรียบร้อยนะรหัสจะเป็นประมาณนี้ท่านผู้ชมครับกรอกเรียบร้อยแล้วกด next นะครับแล้วทีนี้กด confirm หลังจากกดใช้ Free Trial นั่นเองท่านผู้ชมครับมันจะมีโอกาสที่ไม่สามารถสร้างในส่วนของตัวเซิร์ฟเวอร์ Cloud Phone ได้นะครับตรงนี้มันจะเป็นข้อจำกัดของสายฟรีนะครับมันจะขึ้นข้อความเตือนด้านล่างนะครับว่าไม่สามารถสร้างเซิร์ฟเวอร์ได้ในขณะนี้นะครับอะไรแบบนี้เราต้องเข้ามาลองสร้างเรื่อยๆนะครับผมหรือใครแบบอยากจะเข้าไปสร้างตัวละครอย่างเล่นเกมนี้จริงๆนะครับให้กด ตรง buy ตัวนี้หรือว่ากดเข้ามาหน้านี้นะครับอันนี้พอดีผมมีเครื่องเซิร์ฟเวอร์อยู่นะครับแล้วก็แนะนำให้มาที่ตัวนี้นะครับอันที่สองเนาะแล้วก็มาเลือกไต้หวันนะครับให้เลือกอันนี้นะครับก็ตกที่ประมาณสิบห้าบาทยี่สิบบาทนะครับโดยประมาณเนาะเข้าไปสร้างตัวละครเล่นเกมได้สบายๆนะครับหนึ่งวันใช้ได้หนึ่งวันเนาะ หรือจะเป็น เอ็กซ์ วี พี ตัวนี้ไต้หวันเหมือนกันนะครับคือถ้าจะเช่าตัว Cloud Phone อันไหนนะครับแนะนำให้มาดูตรงนี้ก่อนนะครับตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรง support เกมนะครับมันจะอยู่ข้างล่างเนี้ยนะครับนี่เรากดเข้ามาเนาะมันจะเด้งนะครับบอกนะว่าอ่า X นะครับตัวนี้นะครับ เอ็กซ์ วี พี นะครับรองรับเกมอะไรบ้างนะครับมีเกมให้เลือกเล่นเยอะเลยนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับมือถือใครที่ไม่แรงไม่แรงด้วยนะครับผู้ชมครับนี่ส่วนใหญ่ก็รองรับเกมคล้ายๆกันนะ เออโดยประมาณนะครับแล้วก็แต่ละเซิร์ฟเวอร์นะครับมันจะมีในส่วนของตัว Android version แล้วก็ RAM ที่แตกต่างกันประมาณนี้นะครับอันนี้ก็พูดกันไว้นะครับเผื่อหลายๆคนอาจจะงงตรงนี้นั่นเองนะผู้ชมโอเคทีนี้ท่านผู้ชมครับเมื่อเราทำการสมัครอะไรเรียบร้อยแล้วยืนยันนู่นนี่นั่นเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับมันจะทำการสร้างในส่วนของตัว Cloud Phone ขึ้นมาหนึ่งอันนะครับจะเป็น Cloud Phone ตัว Trial นะครับที่เราสามารถทดลองได้ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงโดยประมาณเนาะเพียงพอแล้วนะครับในการใช้งานนะ ให้เราแตะด้านแท็บด้านบนตรงนี้นะครับมันจะเป็นการเปิด Cloud Phone ขึ้นมานะครับตัวนี้แล้วก็มาที่ซอฟต์แวร์ นะครับแล้วก็ทำการเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับเราใช้แอปตัวนี้นะครับ เอ พี เค Pure เนาะทำการ install ได้เลย นะมันก็จะทำการ install นะครับตัวนี้รอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า install เรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะอยู่หน้าจอเลยนะครับเนี่ย เอ พี เค Pure นะครับ หลังจากนั้นเปิดแอปขึ้นมาเมื่อเปิดแอปเรียบร้อยแล้วนะครับในช่องค้นหานี่ครับให้พิมพ์ตามนี้แล้วก็กดค้นหาได้เลยนะครับ ถ้าถูกมันจะเจอเกมอ่า Earth Revival นะครับเกมแรกให้ทำการกดเข้าไปหรือว่ากด install ข้างนอกก็ได้นะกด install หนึ่งรอบนะครับกดโอเคแล้วก็รอตรงนี้นะครับ ให้มันโหลดขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นนะครับ มันจะเด้งประมาณนี้นะครับให้เราเปิดอนุญาตตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการกดกลับหนึ่งรอบเนาะหลังจากนั้นนะครับกดปุ่มติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับติดตั้งเรียบร้อยแล้วกด Open ด้านขวาล่างเลยนะครับเมื่อเข้าเกมได้รอโหลด patch แป๊บนึง
Twelve years ago,
เมื่อโหลด patch เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้
alien invasion changed everything.
skip ในส่วนของตัว cutscene ด้านขวาบนเลยนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้นะครับเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเลือกเซิร์ฟเวอร์อะไรก็ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวจะมีอ่า confirm ไปก่อนนะครับ confirm ไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมีตัวเซิร์ฟเวอร์ให้เลือกนะครับ นี่อ่า มีเซิร์ฟเวอร์ให้เลือกนะครับ เราเลือกเซิร์ฟเวอร์ไหนก็ได้นะครับตัวนี้เนาะ อ่าเลือกที่เราอยากจะเข้าไปเล่นเลย ปึ๊บ แล้วก็ทำการกดเข้าเซิร์ฟเวอร์ได้เลยมาหน้าสร้างตัวตรงนี้เดี๋ยวเราจะสร้างตัวละครตัวละครอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อ่ะเรามาดูการสร้างตรงร่างตัวผม อ่า skip รัวๆเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะตั้งชื่อตัวละครเลยนะครับ ใส่ชื่อตัวละครนะครับ แล้วก็กด confirm โอเคครับผมเมื่อเราสร้างตัวละครเรียบร้อยแล้วมันจะขึ้นมาประมาณนี้เนาะให้เราทำการสร้างตัวละครให้เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ทีนี้เราจะทำการผูกบัญชีเนาะให้กดรูปคนนะครับมุมขวาบนนะแล้วกดในส่วนของตัวนี้นะครับอันแรกตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็มีให้ผูกบัญชีเนาะอ่าตัวนี้นะครับ ก็แนะนำนะครับให้สมัครอีเมลใหม่ขึ้นมาก็ได้นะครับเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าตัวนี้เป็น Cloud Phone เนี่ยไม่ใช่โทรศัพท์เรานะครับถ้าจะเล่นจริงๆนะแล้วก็กรอกข้อมูลในส่วนของตัวรายละเอียดอีเมลอีเมลอะไรเรียบร้อยนะครับเหมือนปกติเลยทีนี้ท่านผู้ชมครับกรอกข้อมูลอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับทำการลิงก์บัญชีให้เรียบร้อยเนาะในส่วนของตัว Gmail ที่เราทำการล็อกอินเมื่อกี้นะครับแนะนำเป็นอีเมลใหม่นะครับจะดีที่สุดหลังจากผูกบัญชีเกมสร้างตัวละครอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราลงในส่วนของตัวติดตั้งเกมปกติเลยนะครับลงในโทรศัพท์ของเราเนาะโหลดจากตัวนี้ก็ได้นะครับ เอ พี เค Pure หรือว่าโหลดจาก Store ไต้หวันก็ได้เช่นกันนะครับอันนี้เราแต่สะดวกเลยนะทีนี้เราเปิดเข้าเกมกัน อันนี้จะเป็นมือถือเราแล้วนะครับตอนแรกก็จะเป็น Cloud Phone นะครับเราจำลองไปเพื่อทำการสร้างตัวละครให้เรียบร้อยนะครับสร้างเรียบร้อยแล้วก็ทำการผูกบัญชีนั่นเองท่านผู้ชมครับเราจะเอา ไอ ดี ที่สามารถเข้าเกมได้แล้วเนาะทีนี้นะครับให้เรามาด้านขวาตรงนี้เลยท่านผู้ชมเป็นรูปคนสามคนอยู่เห็นไหมครับอันที่สามนะเดี๋ยวเราต้อง confirm พวกนี้ก่อนแล้วก็มาที่รูปคนสามคนนะครับแล้วก็ทำการ กดกดออกนะครับ sign out นะครับแล้วก็ทำการล็อกอินด้วย Gmail ที่เราทำการผูกบัญชีเมื่อกี้นะครับ หลังจากล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับเราดูนะครับว่ามีตัวละครเราอยู่หรือเปล่ามีตัวละครเราอยู่เรียบร้อยนะครับเราก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ที่มีตัวละครเรานะครับแล้วก็กดเข้าเกมได้เลยนะครับนะตรงนี้เรากด enter เข้าเกมได้เลยนะครับคือตรงนี้มันสามารถเข้าเกมได้นะเพราะว่าเราไปสร้างตัวละครในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันจริงๆอะไรทำนองนี้นะครับจะโหลด patch แป๊บนึงนี่นะครับเราสามารถเข้าเกมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับทำไมตัวเวอร์ชันของผมเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมคือตอนเราลงเกมนะครับแนะนำให้ทำการเปลี่ยนภาษามือถือนะครับใครใช้ภาษาไทยอยู่ให้ตั้งเป็นภาษาอังกฤษนะครับ จะได้ดึงเวอร์ชันภาษาอังกฤษมานั่นเองนะครับแต่จริงๆถ้าเป็นภาษาจีนหรืออะไรแบบนี้นะครับมันก็สามารถเปลี่ยนที่ตั้งค่าได้นะครับในเวอร์ชันไต้หวันมันจะมีอยู่สองภาษาด้วยกันนะครับเนี่ยสามารถเข้าได้ไม่ต้องใช้ วี พี เอ็น วี พี เอ็น ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเราต้องทำขั้นตอนที่ผมแนะนำไปต้นคลิปวิดีโอนะครับแนะนำให้ทำช้าๆนะมันจะทำยากนิดนึงนะครับแค่เราทำการสร้างตัวละครเท่านั้นเองท่านผู้ชมครับแล้วก็ ผูกบัญชีให้เรียบร้อยนะหลังจากผูกเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถเข้ามาเล่นแบบนี้ได้เลยนะค่อนข้างลื่นอยู่นะครับ เออค่อนข้างลื่นอยู่ เหมือนเขาปรับดีไซน์ช่วงต้นเกมใหม่เลยเกมนี้มีดีที่หุ่นยนต์ด้วยนะครับสามารถขับหุ่นยนต์หุ่นยนต์นู่นนี่นั่น สู้ได้ด้วยนะครับ มา จัดไปนี่ เดี๋ยวอาจจะเล่นให้ดูนิดนึงนะครับพอประมาณนะพอประมาณเพราะว่าตัวเกมมันค่อนข้างเข้าค่อนข้างยากเนี่ยลิ้นพันกันอ่าจริงๆในคลิปนี้ก็อัดค่อนข้างนานนะครับกว่าจะหาวิธีได้นะผมก็หาอยู่ค่อนข้างอ่านานพอสมควรเลยนะครับ นี่นี่นี่ โอเค โอ้ my god ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ย อุ้ยโดนโดนโดนว่ะโดนโดนโดน ไปไหนแล้วล่ะหาเรียบร้อยแล้วเหรอ โอ้ my god เราได้เล่นนิดเดียวเอง <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรไกลเลยนะเหมือนเขาจะปรับไอตัวช่วงต้นเกมใหม่หมดเลยนะเนี่ย เออเขาปรับหลายรอบแล้วผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วนะครับ นี่ก็จบขั้นทรงขั้นซีนอะไรแบบนี้นะครับ เปิดออกมาเป็นโลกภายนอกเลยเหรอ ยังไม่ได้ขับหุ่นยนต์เลยนะ มันต้องมีช่วงที่ขับหุ่นยนต์ต่อสู้กับเหล่ามนุษย์กลายพันธุ์ที่เป็นบอสนะ โอเคครับผม เอาเป็นว่าวันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้สนุกกับเกมนี้เนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ